สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมพามาพบกับหนอน จีมีจูไดจีมีจิมีจิมีจูได ไปชมกันเลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหิวจังเลยว่ะหิวหิวมากเลยนะโอ้ยงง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 งเจ้าของเขาคงไม่รู้หรอกนะเนี่ย โอ้ยอร่อยจังเฮ้ย ใบยอดกินแม่งให้หมดเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าอร่อยมากเลย ฉัน ร่วงหมดแล้วนะใบ ใบฉัน โอ้ย ฉันเจ็บนะเธอกินเหี้ยนหมดเลยอ่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะฉันหิวอ่ะฉันหิวอ่ะ เฮ้ยต้นแพงพวยอย่างเราเนี่ยสงสัยคงไม่รอดแน่แล้วล่ะคงโดนกินหมดทุกต้นแน่เลย ตายตายตาย ฉันหิวอ่ะฉันหิวอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชม เคยเห็นไหมครับ เคยได้ยินแต่ว่า หนอน ชาเขียวจีมีจูไดจีมีจูได กินต้นใบมะกรูด ใบมะนาวใบส้มยอดอ่อน วันนี้นะครับก็ได้เห็น หนอนชาเขียว มากินยอด ใบต้นแพงพวยสวยงามนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าผมนำคลิป อาจจะไม่มีสาระอะไรเลยมาให้ชมกันนะครับแล้วก็ภาพสวยงามทิ้งท้ายไว้ ให้ผู้ชมได้รับชมรับดูกันนะครับ <laughs> เมื่อชมคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืม เข้าไปกดถูกใจกันนะครับ และก็นะ คนที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามช่อง และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน กันเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมขอให้รวยรวยถูกลอตเตอรี่ กันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย